ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้แข่งขันของเราทั้ง8ท่าน
ชื่อเล่นโบ ชื่อจริงชื่อโบราณ
ร่วมลุ้นรางวัลไปกับการชมรายการ The Cover เหมือนขั้นเทพ ด้วยการตอบคำถามว่าท่านชื่นชอบผู้แข่งขันท่านใดและเพราะเหตุใด ส่ง SMS มาที่ 4777222 เพื่อลุ้นรับโทรศัพท์มือถือ AIS Lava Iris 750 สัปดาห์ละ 5 รางวัล
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Cover เหมือนขั้นเทพ ผู้ชมการแข่งขันในครั้งนี้นะฮะเรายังคงเฟ้นหาผู้ที่ cover เหมือนขั้นเทพนะฮะคุณคัฑลียามารศรีนั่นเองนะครับ และถ้าเกิดว่าใครนะฮะสามารถคว้าแชมป์ประจำฤดูกาลได้ เขาจะได้รับเงินรางวัลไปเลย 100,000 บาท และสิทธินั้นก็ขึ้นอยู่กับกรรมการขั้นเทพของเราทั้ง 3 ท่านนะฮะขอเสียงปรบมือต้อนรับกรรมการทั้ง 3 ท่านครับ สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างเมื่อวานนี้เราได้เห็นโฉมหน้าของผู้แข่งขันที่มา cover พี่แคทของเรา
โอ้โห มีความสุขมากๆ
ฮะ
ได้ฟังเสียงเพลงของตัวเองจากคนอื่น
เนาะ
เราเห็นแล้ว เขาชอบเรา
ใช่
เขาเห็นเราเป็นครูเขาเป็นต้นแบบเขาเนี่ย โอ้โห มันมีความสุขมากๆอิ่มเอมจริง
มันอิ่มเอม
ๆ ค่ะ
นะฮะอ่ะพี่ปิงครับเปลี่ยนชุดแล้วเหรอฮะ
เปลี่ยนชุดแล้วครับก็ทนรับสภาพตัวเองไม่ค่อยได้ฮะ
<laughs>
เมื่อวานเนี่ยถ้าจะว่าไปมันก็เป็นแค่อะไรที่มันแบบแค่ชิมอ่ะ
เนาะ
มันยังไม่ได้แบบว่าจัดหนักจัดเต็มแต่วันนี้เนี่ยเราจะได้เห็นกันชัดๆเลยว่าผู้ที่เข้ามาทั้งหมด8ท่านเนี่ยนะใครจะเหนือใครใครจะข่มใครใครจะหนักกว่าใครใครจะชนะใคร
ครับ อ๋อ ใช่ พี่ท็อปฮะ
ทุกๆคนที่เข้ามา cover เนี่ยทำได้ดีดีมากกว่าที่เราเห็นศิลปินท่านอื่นๆด้วยซ้ำไปสำหรับผู้เข้าแข่งขันน่ะเป็นแบบคนคุณภาพจริงๆ
average ส่วนมากทุกคนคุณภาพ
เก่งมากๆเลยเพราะฉะนั้นการแข่งขันวันนี้เรียนว่าเข้มข้นมาก
ตอนนี้เชื่อว่าทุกท่านพร้อมแล้วที่จะไปพบกับทั้ง 8 คนนะฮะถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้แข่งขันของเราทั้ง 8 ท่าน เอาละครับตอนนี้ผู้แข่งขันต้องเลือกป้ายและทำการจับคู่แข่งขันกันแบบตัวต่อตัวนะฮะ เอาล่ะเราไปพบกับผู้แข่งขันคู่แรกกันนะฮะระหว่างคุณยูโนและคุณโบกับเพลงโรงแรมใจ
โหดร้ายจริงๆทำไมถึงยิงพยอง เจอกับน้องไม่พูดจา ที่สัญจรร่อนเร่มา น้องยัง อุตส่าห์ให้พัก กาย บ้านน้องเคยนอนพี่เคยพักผ่อน กับสาวก่อนใครเขาไม่เยื่อใย น้องเปิดแย้มโรงแรมใจ พักพิง ยิ่งไหล กลับลืมเลือน ในห้อง หัวใจ น้องเคยให้พี่ค้างแรมรักสอดรักแซมรักแรมไม่เหลือเยื่อใย สุดจะตรอมสุดจะตรอม รักลมละลายขอปิดประตูใจ ไม่ให้มีใคร มาค้าง แร
เชิญพี่แคทก่อนเลย
ความเพราะเนี่ยมีเท่ากันแคทให้เท่ากันเลย แต่เทคนิคเท่านั้นเอง คุณโบเนี่ยเป็นคนที่มีเสียงนุ่ม แต่วันนี้ถ่ายทอดเพลงนี้ มันดูดุดันไปนิดนึง ยูโนเป็นคนเสียงพุ่งมากนะลูกนะ เสียงคมมากนะ ซึ่งต่างกันนะโทนเสียงทางนี้นุ่ม ทางนี้คม ถือว่าเสียงสูสีกันที่สุดเลยค่ะคู่นี้
ขอบคุณพี่แคทครับ พี่ท็อป
ค่ะขอบคุณนะคะ พูดถึงอารมณ์เพลงละกัน พี่ว่าการแสดงออกของ ชื่อเล่นโบ ชื่อจริงชื่อโบราณ
ทำไมกัน โบราณ
โบเฉยๆอาจารย์น้องโบ inner คุณเนี่ยไปอยู่ไม่ออกมาจากข้างในสู่ข้างนอก คุณมองจากข้างนอกเข้ามาสู่ข้างใน คุณไปสื่อสารกับพยายามจะสื่อสาร แต่มันไม่มีอะไรข้างในจะสื่อสาร เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้ตาคุณไปมองเขามันเลยดูแข็งๆอย่างเงี้ย ทางด้านคุณยูโนเนี่ยในการสื่อสารอารมณ์เพลงเขาทำไปได้จับใจกว่า
ชอบมากเลยซีนที่เดินกันน่ะเดินวนกัน
เนอะ
ทัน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 นึกว่าเดี๋ยวตบกันแน่แน่
แล้วไง
เดี๋ยวต้องมีแบบ พวกเพี้ยพวกเพี้ยเพราะว่ายายป้าโบของผมแบบดุอะ
เอาเซ่
ยูโนเองไงอยู่กลัวเว้ยยูโนกลัว จะยังไงไหมแบบตามีแบบหลบบ้างอะไรบ้างโอ้โหมันช่างเป็นซีนที่แบบว่า contrast กันอย่างรุนแรงเหลือเกิน
เชื่อดเฉือน
นะฮะ
กรรมการทั้ง3ท่านคิดว่าคุณโบเหมือนหรือไม่เหมือนครับ กดครับ ไม่เหมือนครับ คิดว่าคุณยูโนเหมือนหรือไม่เหมือนครับ กดครับ หนึ่งเหมือนครับเพราะฉะนั้นคุณยูโนเป็นผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป
คุณดูไม่เต็มอ่ะไม่ใช่ว่าสติไม่เต็มนะ
สูสีกันทุกเรื่อง
ดูหน้าตาสิสูสีไหมฮะ
กิเลสทั้งคู่อ่ะ กิเลสทั้งคู่อ่ะ
สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 AIS
The Cover เหมือนขั้นเทพ